สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 ตุลาคม 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ซุบแข็ง มีดอีแหน็บนะครับ รุ่นเล็กครับ คมจะยาว 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วครับ สันจะหนา 6 มิลนะครับ ความกว้าง 2 นิ้วพอดีนะครับ ขัดขาวครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครับ ด้ามเราจะกลึงลายนี้นะครับ เพื่อที่ไม่ลื่นมือนะครับ เอาไว้ไปหั่นไปซอยนะครับ สวยงาม พกพาไว้ไปใส่เป้ไปท่องเที่ยวครับ ครับ ไปท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ตัดได้ฟันได้นะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งขาดแล้วครับ มาดูคมครับ ครับ คมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งครับ คมยาว 8 นิ้วครับ กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ เรากลึงลายนี้นะครับ ด้ามครับ จับและไม่ลื่นมือนะครับ พกง่ายฮะ มีฝักท่อ PVC ให้ครับหนึ่งอันครับ ครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือครับ มีฝักท่อ PVC ให้ครับ สนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ ขอบคุณครับ